สวัสดีค่ะ มาสปอยหนังกับ Big Cat กันนะคะ วันนี้มีหนังชื่อเรื่องว่า Sleepwalkers จากฝีมือการเขียนบทภาพยนตร์ของสตีเฟน คิง นักเขียนนิยายสยองขวัญชื่อดัง ที่ออกฉายเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของปีศาจครึ่งคนครึ่งแมว ที่เรียกกันว่า Sleepwalkers พวกมันมีพลังวิเศษที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ หายตัวได้ แถมยังฆ่าไม่ตาย แต่มันกลับต้องพ่ายแพ้ให้แก่แมวตัวน้อยๆ มันดูดกินพลังชีวิตของเด็กสาวบริสุทธิ์เป็นอาหาร จนถูกผู้คนไล่ล่า ต้องย้ายถิ่นฐานและใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที เหลือเพียงแมรี่และชาลสองแม่ลูก Sleepwalkers คู่สุดท้าย พวกมันต้องการอาหารเพื่อมาต่อชีวิตและขยายเผ่าพันธุ์ ซึ่งเหยื่อที่หมายตาไว้ก็คือแทนยาเด็กสาวบริสุทธิ์ เธอจะรอดพ้นจากเงื้อมือของปีศาจได้หรือไม่ มาติดตามชมกันเลยค่ะ หนังเปิดขึ้นมาด้วยข้อมูลจากตำนาน Sleepwalkers ปีศาจที่มีต้นกำเนิดมาจากคนกับแมว ที่อาจเป็นต้นตำนานของค้างคาวผีดูดเลือด ณ ริมชายหาดแคลิฟอร์เนีย นายอำเภอและเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบบ้านของมาธาและคาร์ล สองแม่ลูกที่จู่ๆก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บริเวณรอบบ้านมีซากแมวนับสิบตัว ถูกฆ่าตายอย่างทารุณ นายอำเภอและผู้ช่วยเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านที่เต็มไปด้วยซากศพของแมว แล้วทั้งคู่ก็ต้องตกใจเมื่อมีแมววิ่งสวนออกมาจากห้องที่พวกเขาเปิดเข้าไป ไม่ทันจะหายตกใจดี ก็มีซากศพของเด็กสาววัยรุ่น ที่ร่างเหือดแห้ง เหมือนโดนสูบเลือดเนื้อและวิญญาณออกไปจนหมด ล้มโครมตามลงมา ที่น่าแปลกก็คือมีดอกกุหลาบสีแดงเสียบอยู่ที่ข้างหูของเธอนายอำเภอและผู้ช่วยต่างนิ่งอึ้งด้วยความสลดใจ จากนั้นหนังก็นำเสนอภาพของสัตว์เลี้ยงในยุคโบราณ ภาพปีศาจที่กำลังสูบวิญญาณของเด็กผู้หญิง และภาพปีศาจที่ศีรษะเป็นแมว ท่าทางหวาดกลัว และถูกห้อมล้อมไปด้วยแมวที่กำลังขู่อย่างเกรี้ยวกราด รวมทั้งภาพของคนกับแมวที่ผสานเข้าด้วยกัน อันเป็นที่มาของปีศาจครึ่งคนครึ่งแมว Sleepwalkers ภาพตัดมาที่เมืองทราวิส อินเดียนา รถเก๋งสีน้ำเงินจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ภายในบ้านมีเสียงเพลงดังมาจากเครื่องเล่นแผ่นเสียง เด็กหนุ่มวัยรุ่นกำลังนั่งดูทำเนียบรุ่นของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ก่อนจะใช้ปลายมีดกรีดลงบนแขนตัวเองเป็นอักษรตัวทีจนเลือดไหลรินรอยยิ้มของเขาแฝงไว้ด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาบางอย่างขณะที่จ้องมองไปยังภาพของเด็กสาวที่ชื่อแทนยาในขณะเดียวกันนั้นเองก็มีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านสนามหญ้าเข้ามาพร้อมกับส่งเสียงร้องเบาๆมันสำรวจกับดักที่มีเหยื่อวางอยู่ด้วยความระมัดระวังคาร์ลเดินมาทักแม่ของเขาที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างและจ้องเขม็งไปที่แมวทันใดนั้นเองกับดักก็งับเฉียดหัวเจ้าเหมียวไปอย่างหวุดหวิดมาชาหรือแมรี่สบถออกมาอย่างอารมณ์เสียคาร์ลจึงพูดเอาใจก่อนจะพาแม่ของเขาที่ยังคงความสาวสวยเต้นรำไปรอบๆห้องครัวเด็กหนุ่มบอกกับแม่ว่าคืนนี้เขาจะไปดูหนังเพราะสนใจเด็กสาวคนหนึ่งที่นั่นแม่แสดงสีหน้าคล้ายจะอิจฉานิดๆเขาจึงถามว่าหึงเหรอแมรี่ยิ้มอย่างยั่วยวนก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันแล้วเขาก็อุ้มเธอหายเข้าไปในห้องนอนที่สนามหญ้ามีแมวมาใหม่เพิ่มขึ้นอีกตัวที่โรงภาพยนตร์ในเมืองขณะหนังรอบดึกกำลังจะเลิก แทนยาที่มาทำงานหารายได้พิเศษก็เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดเด็กสาวสวมหูฟังเปิดเพลงเสียงดังและเต้นรำไปด้วยอย่างสนุกสนานแต่แล้วเธอก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อหันไปเจอคาร์ลยืนอยู่ตรงหน้าเขายิ้มพร้อมกับแนะนำตัวว่าชื่อชาลเบรดี้เด็กสาวมองเขาอย่างเก้อเขินก่อนจะนึกออกว่าชาลเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในไม่ช้าพวกเขาก็พูดคุยกันอย่างถูกคอชาลอาสาไปส่งเธอที่บ้านแต่เทนยาบอกว่าพ่อของเธอมารับหลังเลิกงานเทนยาก็ขึ้นรถกลับบ้านไปกับพ่อตอนเที่ยงคืนขณะที่ชาลซุ่มแอบมองอยู่ใกล้ๆและเมื่อเขากลับไปถึงบ้านก็พบเจ้าหน้าที่หิ้วถุงผ้าใส่แมวที่กำลังดิ้นขลุกขลักแม่ของเขาขอร้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับมันเพราะเธอแพ้แมวอย่างรุนแรงท่าทางเธอหวาดกลัวมากจนชาลต้องปลอบเธอจากนั้นแมรี่ได้ถามถึงเด็กสาวที่ชาลหมายตาไว้และบอกให้เขารีบชวนเธอออกเดทชาลเล่าว่าแทนยานิสัยดีและยังบริสุทธิ์แม่ยิ้มอย่างพอใจและบอกว่าเธอกำลังหิวก่อนจะจูบเขาวันต่อมาภายในห้องเรียนชาลอ่านเรื่องสั้นของเขาที่เล่าถึงตำนาน Sleepwalkers ที่บริโภคความบริสุทธิ์เป็นอาหารเพื่อดำรงชีวิตและขยายเผ่าพันธุ์เทนยาจ้องมองเขาและฟังอย่างตั้งใจเมื่อชาลเล่าจบเพื่อนๆในห้องต่างก็ปรบมือให้ครูฟอโรที่ท่าทางเข้มงวดเอ่ยชมและเมื่อครูฟอโรถามถึงความเห็นต่อเรื่องสั้นของชาลเทนยาก็แสดงความชื่นชมออกมาอย่างเห็นได้ชัดเด็กหนุ่มมองเธอด้วยความซาบซึ้งใจ หลังเลิกเรียน ครูฟอลโลจ้องมองไปที่ชาลซึ่งกำลังคุยอยู่กับเพื่อนๆ และเมื่อโรงเรียนเลิก นักเรียนต่างทยอยกันออกจากห้องเรียน ระหว่างที่เพื่อนๆของแทนย่าแซวเธอเรื่องของชาลเด็กหนุ่มก็ร้องทักมาจากทางด้านหลัง และเอ่ยปากจะไปส่งเธอกับเพื่อน แต่เพื่อนสาวต่างก็ปฏิเสธ และทิ้งให้แทนย่าไปกับชาลเด็กหนุ่มเอ่ยขอบคุณแทนย่าที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับงานเขียนของเขาไว้ดีมาก ที่บ้านของแทนย่าเด็กสาวพาชาลเข้าไปในบ้าน และขึ้นไปชมภาพถ่ายฝีมือของเธอในห้องนอน ก่อนจะชวนเขาไปถ่ายรูปด้วยกันที่ป่าช้าเก่าในวันพรุ่งนี้ ระหว่างนั้นแม่ของแทนย่าก็เดินเข้ามา เด็กหนุ่มยิ้มแย้มอย่างมีเสน่ห์และพูดถึงการทำงานศิลปะในแบบที่แม่ของแทนย่าชอบ จนแม่เริ่มมีท่าทียอมรับ ในระหว่างทางที่เด็กหนุ่มขับรถกลับบ้าน ก็มีรถคันหนึ่งขับตามหลัง และบีบแตรไล่ให้เขาจอดข้างทาง เป็นครูฟอลโลนั่นเอง เขาพยายามพูดจาข่มขู่ให้ชาลยอมรับว่า สร้างเรื่องโกหก และปลอมแปลงเอกสารการเรียนทั้งหมด และยังปิดประตูรถกระแทกใส่ข้อมือของชาลเข้าอย่างแรง จนเด็กหนุ่มโกรธจัด เขาหักมือของครูฟอลโลจนขาดกระจุย ครูร้องอย่างเจ็บปวด และตาเหลือกลานด้วยความตกใจ รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ใบหน้าของชาลกลายเป็นปีศาจ เขาไล่ตามไปกัดกินครูฟอลโลอย่างไร้ความปราณี ขณะนั้นเอง แมรี่ก็ยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง มีแมวหลายตัว เฝ้ามองเธออยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านด้วยเช่นกัน ที่พักจอดรถริมทาง แอนดี้ผู้ช่วยในอำเภอกำลังนั่งหยอกล้อเล่นกับโคลวิส แมวเหมียวคู่ใจของเขาอยู่ภายในรถ พอชาลขับรถผ่านไปด้วยความเร็วเกินกำหนด เขาจึงออกรถตามไล่ล่าทันที ระหว่างที่แอนดี้วิทยุรายงานศูนย์ รถของชาลก็วิ่งสวนกลับมา แอนดี้รีบกลับรถและไล่ตามไปติดๆ เด็กหนุ่มยิ้มและซิ่งหนักกว่าเดิม เขาขับรถพุ่งฝ่ากลุ่มเด็กๆ ที่กำลังข้ามถนนหน้าโรงเรียนไปอย่างฉิวเฉียด แอนดี้ไล่ตามจนมาทัน และตีรถประกบคู่กันไป เขาตะโกนสั่งให้ชาลจอดรถ แต่เด็กหนุ่มยิ้มเยาะ ทันใดนั้น เจ้าแมวเหมียวโคลวิสก็ลุกขึ้นมาเกาะที่หน้าต่าง และร้องขึ้น จนชาลตกใจ เพียงพริบตา ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นปีศาจก่อนจะกลับมาเป็นปกติ จนแอนดี้ถึงกับตาค้าง เด็กหนุ่มฉวยโอกาสเร่งเครื่องหนี และไปจอดแอบที่ข้างทาง ก่อนจะใช้พลังอำพรางตัวเขาและรถให้หายไป เมื่อแอนดี้ตามมาถึง และจอดรถอยู่ไม่ห่างจากรถของชาลแต่เขากลับพบแต่ความว่างเปล่า มีเพียงโคลวิสเท่านั้นที่มองเห็นชาล และเมื่อแอนดี้จากไป ชาลจึงสตาร์ทเครื่อง แล้วรถของเขาก็ปรากฏขึ้น และเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงอย่างน่าอัศจรรย์ ช่วงหัวค่ำที่สำนักงานอำเภอ แอนดี้พยายามจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เห็นชาลหน้าตาเปลี่ยนไปให้กับนายอำเภอและโฮเรสเพื่อนร่วมงานฟัง แต่โฮเรสกลับล้อเลียนจนนายอำเภอต้องปราม ก่อนจะกลับแอนดี้นึกขึ้นได้ จึงหันมาบอกว่าเด็กหนุ่มคนนั้นกลัวแมวนายอำเภอมองเขาอย่างไม่ค่อยอยากจะเชื่อนัก ที่บ้านแม่โผล่เข้าหาชาลอย่างดีใจทันทีที่เขามาถึง แต่เมื่อชาลไม่มีสิ่งที่เธอต้องการและขอผลัดเป็นวันพรุ่งนี้ แม่ก็โกรธและตบหน้าเขาฉาดใหญ่ ใบหน้าของแมรี่กลายเป็นปีศาจด้วยความโมโหหิวสุดขีด เธอตบเขาหลายครั้ง จนชาลต้องยกมือขึ้นป้อง เธอจึงเห็นว่าเขามีบาดแผล ชาลบอกว่าผู้ช่วยนายอำเภอและแมวเห็นเขาแล้ว แม่ท่าทางอ่อนลงและพยายามจะปลอบเขา เด็กหนุ่มจึงบอกว่าอีกไม่นานก็จะมีคนพบศพของครู และชาวบ้านก็จะเริ่มเอะใจ และถ้าหากเขาเป็นอะไรไป แม่อาจจะอดตาย เพราะเขาไม่เห็นว่ามีพวก Sleepwalkers อยู่แถวนี้เลย แม่จึงบอกว่าเราคือ Sleepwalker คู่สุดท้าย ก่อนจะสั่งให้ชาลดูดวิญญาณของแทนย่ามาป้อนให้กับเธอ เพื่อจะได้รีบหนีไปจากที่นี่ บริเวณรอบๆบ้านของสองแม่ลูก ตอนนี้มีแมวมาเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบตัว พวกมันมานั่งนอนเฝ้าอยู่ที่สนามหญ้า บางตัวก็ติดกับดักที่ชาววางเอาไว้รอบบ้าน จนกรีดร้องเสียงดัง ภายในห้องนอนในค่ำคืนนั้น แมรี่และชาลนอนอยู่ด้วยกันบนเตียง เงาสะท้อนในกระจก เผยให้เห็นร่างของปีศาจสองแม่ลูกกำลังมีสัมพันธ์ ในวันต่อมา ขณะที่แทนย่าเตรียมอาหารและไวน์ใส่ลงไปในตะกร้า แม่ก็รีบย้ำกำหนดเวลาที่ต้องการให้ลูกกลับมาถึงบ้าน ที่บ้านของชาลระหว่างแม่เย็บบาดแผลที่ข้อมือให้กับเขา ชาลก็เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงลังเลว่า ต้องเป็นแทนย่าด้วยเหรอ แม่ตอบว่าใช่ เพราะว่าเธอกำลังหิวมาก แล้วเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นขัดจังหวะ ชาลหันมาบอกว่าเขารักแม่ ก่อนจะลงไปเปิดประตู เมื่อพบแทนย่ายืนรออยู่ที่หน้าประตูบ้าน ชาลก็อ้ำอึ้ง แม่จึงรีบเข้ามายิ้มแย้มทักทาย และเชิญแทนย่าเข้าบ้าน เด็กหนุ่มสะดุ้งเมื่อเห็นเงาร่างปีศาจของแม่สะท้อนอยู่ในกระจก และร้อนรนกลัวแทนย่าจะเห็นเข้า แต่แม่กลับไม่สนใจ และพาเด็กสาวเดินเลยไปที่ห้องครัว แทนย่าทักขึ้นเรื่องรถสีแดงที่จอดอยู่ ขณะที่แมรี่คว้ากรรไกรคมกริบขึ้นมา จนเด็กสาวหันมาและตกใจ แต่แล้วเธอก็หันไปตัดดอกกุหลาบสีแดงมาทัดที่หูให้กับแทนย่า ก่อนจะบอกให้พวกเขารีบไป ชาลจอดรถไว้ที่ด้านหน้าของป่าช้า ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินเข้าไปด้านใน ทัญญาถ่ายรูปของชาลตอนที่เขายิ้มหัวเราะอย่างมีความสุข ขณะที่รถของชาลค่อยๆเปลี่ยนกลับเป็นสีน้ำเงินดังเดิม ในเวลาเดียวกันนั่นเอง แอนดี้กับโคลวิสก็ขับรถออกตรวจด้วยกันเช่นเคย กลับไปที่ชาลและเทนยา พวกเขาพูดคุยหยอกล้อและจูบกัน และชาลก็เริ่มรุนแรงขึ้น และลงมือทำร้ายเธอ ใบหน้าของเขากลายเป็นปีศาจและพยายามจะดูดวิญญาณของเทนยา แต่เด็กสาวไม่ยอมและสู้กลับสุดชีวิต เธอฟาดเขาด้วยกล้องถ่ายรูป และคว้าที่เปิดจุกไวน์ทิ่มไปที่หน้า จนเขาร้องลั่น เลือดไหลอาบ เทนยาฉวยโอกาสวิ่งหนีออกมาเจอแอนดี้ที่ผ่านมาเห็นรถของชาลเข้าพอดี แอนดี้รีบพาเธอขึ้นรถของเขา ชาลตามออกมาและถูกแอนดี้ยิงเข้าหลายนัด ก่อนที่เขาจะฆ่าแอนดี้และหันกลับมาทำร้ายเทนยา ทันใดนั้นเอง โคลวิสก็กระโดดเข้าใส่ชาลและกัดไม่ปล่อย จนร่างของเขาแทบจะมอดไหม้ เทนยารีบวิทยุแจ้งเหตุไปที่ศูนย์ ในที่สุดชาลก็สะบัดหลุดจากกรงเล็บของโคลวิสแล้วขับรถหนีไป โคลวิสผู้น่าสงสารเดินไปซุกกายลงบนร่างของแอนดี้ที่ปราศจากลมหายใจ แมรี่แทบช็อกเมื่อเห็นสภาพของลูกชายที่บาดเจ็บแสนสาหัส เธอพยายามจะรักษาบาดแผลที่เวอะหวะไปทั่วทั้งตัวของเขา และรู้ดีว่าอีกไม่นานพวกเขาจะต้องถูกตามล่าอีกครั้ง แต่ชาลก็อ่อนแอเกินกว่าจะหนีไปในตอนนี้ ที่ป่าช้าเก่า นายอำเภอสอบปากคำแทนย่า เด็กสาวพยายามบอกว่าชาลไม่ใช่คน และบอกว่าเธอถ่ายรูปเขาเอาไว้ เจ้าหน้าที่จึงรีบนำกล้องถ่ายรูปไปตรวจสอบ นายอำเภอสั่งให้โฮเรสพาเด็กสาวไปส่งที่บ้าน แทนย่าขอให้นายอำเภอพาโคลวิสไปที่บ้านของเธอพร้อมกับเขาในคืนนี้ด้วย ที่บ้านของแมรี่ ฝูงแมวเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนแทบจะเต็มบ้าน หญิงสาวพยายามป้อนยาให้กับชาลแต่เขาก็สำลักและอ่อนแรงลงทุกที เธอมองลูกด้วยความทุกข์ทรมานจนแทบจะขาดใจ เสียงไซเรนดังแว่วมา แมรี่ใช้พลังอำพรางรถจนมันหายไป รวมทั้งตัวเธอและลูก เมื่อนายอำเภอและผู้ช่วยพร้อมกับเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาในบ้าน จึงไม่พบใคร โซมส์ผู้ช่วยนายอำเภอพูดขึ้นว่า คนร้ายคงจะหนีไปไกลแล้ว ที่บ้านของแทนย่า แม่จัดอาหารให้โฮเรส แล้วคุยกับพ่อด้วยความเป็นห่วงแทนย่า ขณะนั้นเอง ด้านนอกบ้าน แมรี่ก็ปรากฏตัวขึ้น และฆ่าตำรวจที่เฝ้าอารักขาอยู่ จนตายไปทั้งคู่ ก่อนจะลงมือทำร้ายพ่อกับแม่ของแทนย่าที่อยู่ภายในบ้าน และเมื่อโฮเลสออกมาช่วย ก็ถูกทำร้ายจนกระเด็นออกไป แทนย่ารีบวิ่งลงมาดูพ่อกับแม่ของเธอ ขณะที่โฮเลสพยายามใช้ปืนยิงไปที่แมรี่ แต่ก็พลาดจนเขาต้องวิ่งหนีไป แมรี่ทำร้ายแทนย่าจนสลบ และตามไปฆ่าโฮเลส ที่กำลังโทรแจ้งเหตุกลับไปที่สำนักงาน ซึ่งนายอำเภอและเจ้าหน้าที่กำลังดูรูปถ่ายจากกล้องของแทนย่าด้วยความงุนงง ขณะที่บริเวณท้องถนน แมวจากทั่วสารทิศต่างวิ่งมารวมตัวกันที่บ้านของแมรี่ ในไม่ช้ารถตำรวจก็เข้ามาจอดที่หน้าบ้านแทนย่า โซมส์สั่งลูกน้องให้ช่วยแม่ของแทนย่าและเผชิญหน้ากับแมรี่ เขาสั่งให้เธอปล่อยตัวแทนย่า หญิงสาวไม่ตอบ แต่ลงมือทำร้ายเขาและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาด้วยกันทันที ขณะที่นายอำเภอสั่งการลูกน้องและรีบออกไปช่วยแทนย่า แมรี่ก็นำเด็กสาวขึ้นรถเพื่อพากลับไปหาชาลที่บ้าน และเมื่อเห็นว่าที่หน้าบ้านเต็มไปด้วยแมวฝูงใหญ่ เธอจึงขับรถพุ่งชนเข้าตัวบ้าน และกระชากแทนย่าลงไปหาชาลที่นอนนิ่งไม่ไหวติง แมรี่เชื่อว่าลูกของเธอยังไม่ตาย เธอเปิดเพลงโปรดของเขา และบังคับให้เด็กสาวเต้นรำกับร่างปีศาจของชาลที่เธอใช้พลังบังคับให้ลุกขึ้นมา และเมื่อนายอำเภอตามมาจนถึงบ้านของแมรี่ ก็พบโคลวิสลอยอยู่ เจ้าแมวแสนรู้รีบวิ่งนำเข้าไปในบ้านทันที ขณะเดียวกันนั้นเอง ชาลก็กลายร่างเป็นปีศาจเต็มตัว และพยายามดูดกลืนวิญญาณของแทนย่า เด็กสาวฮึดสู้กลับอีกครั้ง จนชาลล้มลงไปบนพื้น แมรี่ที่ใบหน้าเปลี่ยนเป็นปีศาจรีบโผล่เข้ามาช่วยลูก ฉับพลัน โคลวิสก็กระโจนเข้าใส่แมรี่ ก่อนที่นายอำเภอจะพังประตูเข้ามาได้ แมวนับสิบกรูเข้ามาโจมตีแมรี่เป็นพันละวัน นายอำเภอใช้ปืนลูกซอง ยิงเข้าใส่แมรี่เข้าอย่างจัง แต่เธอกลับไม่สะทกสะท้าน จนเขาต้องรีบเผ่นและพาเทนย่าหนีออกไปจากบ้าน ในที่สุดแมรี่ที่กลายร่างเป็นปีศาจเต็มตัวก็ฆ่านายอำเภอตาย ขณะเดียวกันแทนย่าก็พยายามจะขับรถหนี แต่ก็ไม่ทันแมรี่ที่พุ่งเข้ามาหมายจะทำร้าย ทันใดนั้นเอง โคลวิสก็กระโดดเข้าใส่ปีศาจแมรี่อย่างเกรี้ยวกราด และแล้วฝูงแมวก็ช่วยกันรุมทึ้งแมรี่จนเวอะหวะไปทั่วทั้งร่าง ก่อนที่เปลวไฟจะลุกไหม้แผดเผา หนังจบลงด้วยการที่ให้โคลวิสกลับมาเป็นแมวน้อยน่ารักในอ้อมกอดของเทนยา แล้วมวลหมู่แมวพิทักษ์โลกต่างก็ค่อยๆสลายตัวจากไป จบไปแล้วค่ะกับภาพยนตร์เรื่อง Sleepwalkers ที่ดูตอนแรกเหมือนแมวจะเป็นปีศาจและเป็นตัวร้ายนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าได้สุดหล่อโคลวิส น้องแมวแสนรู้มาเป็นพระเอกซะอย่างนั้น แต่แอบสงสารน้องแมวที่โดนหักคอไปหลายตัวเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ Big Cat ต้องลาไปก่อน เจอกันเรื่องหน้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ